คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงนะครับ เด็กๆห้ามทำตามเด็ดขาดนะฮะ
โอเค เอ่อวันนี้เรามาในรูปโฉมใหม่นะพัฒนาปะล่ะ พัฒนา คนคนเรามันต้องเจริญในหน้าที่การงานนะทุกคนยังไงก็สวัสดีด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ อ่าเสียงเกมมันดังไปเดี๋ยวผมลดแป๊บนึงโอ้โหมันมีแต่ปิดวะลดง่ายเนี่ยโอเคน่าจะพอดีมั้งประมาณเนี้ยเดี๋ยวเพิ่มนิดนึง เดี๋ยวมันแบบถ้าเกิดเราแบบ ถ้าเราได้เยอะแล้วมันจะไม่หนำไงโอเค โอเคเรียบร้อยก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับ อ่าพี่แม็กซ่าศูนย์ศูนย์เจ็ดกันเหมือนเดิมนะ ก็ มาอยู่กับเกม อ่าของค่าย UFA หนึ่งแปดหนึ่งเก้านะครับผมเป็นคาเชนวินนะก็วันนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะทำอะไรบ้างนะ เปิดทุนมามีอยู่ หนึ่งพันบาทนะครับผมโอเค ทำอะไรก่อนดีวะเดี๋ยว ปิดปิดปิด เออ เดี๋ยว คุณเห็นพวกนี้ไหมพวก วาย วาย scatter อะไรเนี่ย คือคุณก็รู้ว่าถ้าเกิดผมกดมันก็จะต้องออกมาถูกไหมเออเออกดไปเลยนะครับเอ้ยเดี๋ยวหกสิบเยอะไปวะ <laughs> เลื่อนจำนวนเงิน ทีละสิบพอ <laughs> ไปเลยกดไปก่อนหนึ่งที เงียบกริบอืมจะปวดใหม่ดิ อ่ะเดี๋ยวไปเรื่อยๆกันแล้วกันนะ มันต้องมีอะไรมาบ้างแหละ ใช่ไหมล่ะ ถ้าเกิดเราเงินเราลดไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมจะปรับเหลือห้าบาทนะทุกคน <laughs> เฮ้ยมาแล้วชนะ ไงล่ะ ไงล่ะยาวๆสิบอะไรนะอีกดิ เออ หืมดีใจสุดๆไปเลย เออเอาอีกแล้วป่ะสองรอบติดป่ะ สองรอบติดป่ะสองรอบติดป่ะ หายไปบาทหนึ่งป่ะเนี่ย ชนะอะไรเงินลดป่ะ เออเฮ้ย มาแล้วป่ะทุกคน เหมือนแรกๆมันแบบอย่างเชิงวะ แรกๆมันอย่างเชิงวะ เดี๋ยวถ้าเกิดอ่าเงินเราเพิ่มเยอะกว่าทุนได้เมื่อไหร่ผมจะซื้อฟีเจอร์นะทุกคน เอาดิ ไปดิครับไปดิครับ วันนี้ก็ไม่ได้อิงสูตรอะไรใครมามากนะ อย่างคน ผมก็ดูช่องอื่นอยู่เหมือนกันนะทุกคนแต่ว่าแบบ ก็วันนี้เดี๋ยวเราไปของเราก่อนละกัน ทีละอือหือดีใจเอ้ยอั่งเปาอะไรครับเก้าเก้าอะไรเงี้ย <laughs> เอออุ้ยรู้ว่าจัด ยี่สิบสี่แล้วอ่า ที่เจ็บเจ็บ สมานแผล สมานแผลโดยฉับพลัน อือหือ รัวรัวรัวยิกรัวยิก รัวยิกไปดิรัวยิกไปดิ เงียบจับเดี๋ยวถ้าเกิดมันลงไปที่แปดร้อยเดี๋ยวผมจะพักแป๊บนึงนะ จะมากดใหม่ เป็นมันเป็นสูตรผมเองนะทุกคน ทำไมเห็นแต่คนอื่นมันกดแล้วมันมีแต่เพิ่มว่าอะไรครับเนี่ยเออ scatter อะไรเนี่ยตัวเดียว เอ้ยมันต้องกดอีกทีนึงวะมันบอกผมว่ามันต้องกดอีกทีนึง ห้าสี่สามสองไปครับ <laughs> เดี๋ยวผมมาแป๊บนึงก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาต่อดีกว่านะทุกคนจากเมื่อกี้นะอะไรครับเนี่ยเฮ้ยเมื่อกี้หนุกอยู่นะ แบบเพลิดเพลิน ตอนนี้เป้าหมายคือเดี๋ยวเราจะเพิ่มตัวนี้ให้เป็นห้าร้อยนะ ลืมอัดอะไรครับเนี่ยเดี๋ยวหมุนสิบครั้งกันแล้วกันตอนนี้อยู่ที่เป็นหกบาทนะ เออ คือถ้าจะให้ดีมันต้องวินเกินหกสิบนะเพราะว่าเราซื้อหกสิบถูกปะ เออ เฮ้ยเมื่อกี้ลืมอัดแบบเสียดายมากเลยนะทุกคนเห็นอดเห็นอะไรหนุกๆเลยไหมล่ะ ยังไงก็ฝากติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะ ก็อยู่กับพี่แม็กซ่านะครับชิงฉับอะไรล่ะเฮไปก่อนรึบรึบรึงรึง คือเมื่อกี้เข้า feature เราก็กดแล้วมันดับมันดำยับยับเลยนะ <laughs> หาจัด มาดิศูนย์แล้ว ได้ไม่ถึงหกสิบเลยนะทุกคน คือตอนนี้ถ้าจะซื้อ feature อีกครั้งหนึ่งก็แบบมันก็ยังไงยังไงอยู่ เดี๋ยวขอเพิ่มเป็น bet ยี่สิบแล้วค่อยๆกดดีกว่าวะ อือหือไม่เห็นอะไรเลยนะทุกคน โอ้ย มาหน่อยพี่ เออเอาดิ พอเรียกร้องคุณก็ต้องได้รับการตอบแทนอย่างสาสมจริงครับ วายเออสวย เฮ้ย ยาวว่ะ scatter ยังอยู่วะ คิววะ เอ้ยรอบนึงหืม เออ สวย ผมว่าไม่ได้แล้ววะผมต้องเข้า feature ว่ะรอบเนี้ย มันมองไม่เห็นแบบ มาดีครับ มาดีครับมาดีครับ คุณคิดว่าผมกลัวไหม คุณคิดว่าผมกลัวไหม คุณคิดว่าผมกลัวไหมงั้นเหรอ ผมประกาศไปเลยนะ คูณยี่สิบเท่านั้นนะทุกคน คูณยี่สิบเท่านั้นนะทุกคน จำคำผมไว้นะ คูณยี่สิบเท่านั้น <laughs> คูณยี่สิบเท่านั้น สิบสองแล้ว เนี่ยถ้าเกิดคูณยี่สิบมานะ <laughs> เอ่ม เอ้ย ไหนดิ ไหนดิ เงินก้อนสุดท้ายปะสามบาทวะ มีปะ มีสามบาทปะ ไม่มีสามบาทเอามีสองบาท หยดสุดท้าย นี่คือการเล่นแบบไม่รู้คิดนะทุกคน เล่นแบบกำหมัด อ่า โอเค ยังไงก็วันนี้พี่แม็กซ่า ศูนย์เจ็ดก็ไปก่อน แม็กซ่าศูนย์เจ็ด ไม่รู้จะเรียกชื่อตัวเองยังไงแล้ว ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะ คือ คลิปก็แบบ คลิปก็คงจะไม่ค่อยมีให้ดูด้วยอะดิ เห็น เห็นแต่ตอนยับแล้วกันนะคลิปนี้เดี๋ยวกำลังใจให้กันด้วยนะทุกคน ไว้เจอกันไปละ